ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เองตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็ยืนอยู่ในแดนเขียวแดนแดงสลับกันไปตลอดทั้งวันนะคะ
ครับ จริงๆเนี่ยตลอดทั้งอาทิตย์นะครับ ตลาดปรับขึ้นมานะครับอย่างที่บอกแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือตรงบริเวณของตัว
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย จุด ซึ่งหลังจากที่มีการเทสเนี่ยก็มีแรงขายทำกำไรลงมาในระยะสั้น
ค่ะ
นะครับ ผมมองว่าในภาพตลาดเองเนี่ยนะครับ น่าจะมีโอกาสในเรื่องของการพักตัวนะครับ แต่การพักตัวในที่นี้เนี่ยน่าจะเป็นเพียงแค่การพักเพื่อขึ้นต่อ
ค่ะ
นะครับ โอกาสทะลุ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นรอบสั้นๆนะครับ
ค่ะ
การอ่อนตัวลงมาในช่วงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นจังหวะที่ดี นะครับ ในการเข้าไปเก็งกำไร
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ภาพของตัวเดือนกรกฎาคมเนี่ยน่าจะเป็นเดือนที่ให้อัตราผลตอบแทนที่ดี
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ขึ้นมาในเดือนกรกฎาเนี่ยถ้าจะย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นจังหวะที่ดีในการขายทำกำไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็คงจะเป็นรอซื้ออีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นช่วงสิงหาหรือว่ากันยายนนะครับ แต่ว่าใครที่เล่นสั้นๆ เพราะว่าเราพบกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะนะครับ ผมก็คิดว่าในช่วงของการอ่อนตัวลงในช่วงนี้น่าจะยังคงอยู่ในด้านของการสะสมซื้ออยู่ นะครับหุ้นที่เป็นกลุ่มเด่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับจะเชียร์สำหรับตัวของอินทัชไทยคม
ค่ะ
บี อีซี
ค่ะ
แอล ซึ่งก็เป็นหุ้นที่ยังแข็งกว่าตลาด แล้วก็ในระหว่างอาทิตย์เนี่ยก็เชื่อว่ามีการปรับตัวขึ้นมาให้กำไรไปในบางส่วนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ว่าถ้ามองกันในรอบนี้เนี่ยผมคิดว่า หุ้นกลุ่มธนาคารหุ้นกลุ่มสื่อสารนะครับจะเป็นตัวที่พยุงดัชนี แต่ว่ากลุ่มที่ทำให้ดัชนีทะลุ หนึ่งพันสองร้อย ได้เนี่ยจะเป็นกลุ่มพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมี
ค่ะ
นะครับ ซึ่งนะครับถ้ามองกันในเชิงของตัวฟันโฟเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะมีการไหลกลับเข้ามาในช่วงของเดือนกรกฎาคมอย่างน้อยนะครับน่าจะเป็นการซื้อคืนนะครับหลังจากที่ขายมาก่อนหน้าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สัญญาณของเงินทุนไหลกลับเนี่ยในช่วงวันสองวันนี้เห็นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ในในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Morgan Stanley เองก็ มีในเรื่องของตัว report รายงาน fund flow ก็เป็นบวกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าโดยกลุ่มใหญ่เนี่ยนะครับก็คือตัวของพวก
ค่ะ
พลังงานปิโตรน่าจะเป็นตัวที่ทำให้ดัชนีเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปในรอบนี้ นะครับแล้วก็น้ำหนักของการลงทุนในกลุ่มน้ำมันในรอบนี้เนี่ยเท่าที่เห็นจุดที่ปิดสังเกตก็คือว่าหลังจากที่มีการ rebound ขึ้นมานะครับในตัวของราคาน้ำมันดิบโลกเนี่ย นะครับ broker house ต่างประเทศนะครับหลายๆโบรกเนี่ยเริ่มมีการกลับมาเพิ่มน้ำหนักของการลงทุนนะครับถามว่าสาเหตุนะครับที่เขากลับมาเพิ่มในส่วนใหญ่ผมมองว่าควรจะเป็นการ ซื้อเพื่อเก็งกำไรนะครับสำหรับภาพของการ rebound ในกลุ่มปิโตรพลังงานในช่วงของไตรมาสที่สาม นะครับ
ค่ะ
ในปกติแล้วเนี่ยฤดูกาลนะครับในช่วงของเดือนกรกฎานะครับจะเป็นช่วงที่ spread ของกลุ่มปิโตรเนี่ยขึ้นแล้วก็จะไป peak ในช่วงของเดือนสิงหาคมตามปัจจัยฤดูกาลนะครับเช่นเดียวกันนะครับกับตัวของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็จะเริ่มมีภาพของการทยอยปรับขึ้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมแล้วก็ไป
ค่ะ
peak สิงหาคมเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองแบบนี้
ค่ะ
นะครับแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจจะออกมาแล้วผิดหวังมีความวิตกกังวลกับในเรื่องของตัวราคาน้ำมันอะไรก็แล้วแต่แต่ผมไม่ได้มองว่ามันจะทำให้ราคาน้ำมันแล้วก็กลุ่มที่เชื่อมโยงกับราคาน้ำมันลงแรงนะครับแต่ว่าในด้านตรงกันข้ามนะครับถ้ามีข่าวของการเข้ามา restock ในตัวของสินค้า
ค่ะ
น้ำมันนะครับรวมถึงปิโตรเนี่ยในกลุ่มพวกนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มที่เด่นแล้วก็มีโอกาสปรับขึ้นนะครับในรอบนี้ได้เพราะฉะนั้นในรอบนี้นะครับผมแนะนำซื้อนะครับในเรื่องของกลุ่มปิโตรพลังงานตัวที่ยังอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวของปตท จี ซี ปตทเล่นตัวใหญ่ไปเลยนะครับแล้วก็กลุ่มโรงกลั่นเองช่วงนี้อาจจะมีข่าวอย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่ว่าบางจากนั้นเนี่ยเกิดเหตุเพลิงไหม้
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการปิดซ่อมบำรุงนะก็อาจจะเป็นเซนติเมนต์ด้านบวกนะครับกับกลุ่มโรงกลั่นในประเทศที่อาจจะการลดสัดส่วนของการส่งออกในบางส่วนลงแล้วก็มาขายในประเทศซึ่งการขายในประเทศเป็นมาร์จิ้นที่สูงกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโรงกลั่นเองเนี่ยถ้ามองในตัวของ
ค่ะ
พี ที ที จี ซี ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมี พี ที ที เอ อาร์ นะครับอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่น่าดูแล้วน่าจะเด่นกว่าท็อปนะครับเพราะว่า
ค่ะ
จี ซี เองเนี่ยในส่วนของตัวขาดทุนสต็อกน้ำมันในไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับไม่น่าจะเยอะนะครับอย่างที่ตลาดวิตกกังวลกันเหมือนกับตัวของท็อปนะครับเพราะโดยหลักของการบัญชีแล้วเนี่ยตัวของ พี ที ที จี ซี น่าจะไม่มีการลงบันทึกในตัวของ แอล ซี เอ็ม นะพูดง่ายๆก็คือว่าขาดทุนสต็อกน้ำมันน้อยกว่าตัวท็อปนั่นเองนะเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นกลุ่มกลุ่มเด่นในกลุ่มนี้เนี่ยผมก็มองสำหรับตัวของปตทแล้วก็ปตท
ค่ะ
จี ซี นะครับเล่นตัวใหญ่ไปเลยครับสำหรับรอบนี้
อ่ะ ขอราคาปตทซึ่งตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ประมาณ สามร้อยสามสิบสี่ถึงสามร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ แนวรับค่ะ
ครับตัวของปตทนะครับแนวรับนะครับสามร้อยสามสิบสอง สามร้อยสามสิบสามนะครับ
ค่ะ แนวรับนะคะอืม
แล้วก็ ใช่ครับก็แนวต้านถัดไปเนี่ยนะครับทะลุนะครับสามสี่ศูนย์ได้นะครับผมจะมองไปถึงบริเวณของตัวสามสี่ห้าแล้วก็สามห้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เอาเป็นว่าเทสตรงสามสี่ศูนย์ สามสี่สี่ก่อนละกันนะครับสำหรับคนที่เล่นรอบสั้น
ค่ะ
จีซี
ค่ะ
น่าสนใจกว่า
อ่ะ
นะครับเพราะว่าถ้ามองตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นการเพิ่งซื้อเริ่มเริ่มซื้อไม้แรกๆนะครับ
จีซียังไงคะ ค่ะ
downside limit แนวรับนะครับห้าสิบเจ็ด
<laughs>
เจ็ดสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ดห้าสิบตังค์
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด
เจ็ดสิบห้าสตางค์
ถึงห้าสิบเจ็ด
ครับผมถึงห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
ห้าสิบตังค์
ค่ะ
นะครับเป็นแนวรับนะครับสำคัญแล้วก็ปรับเอ่อถ้าปรับเอ่อปรับขึ้นไปรอบนี้เป้าอยู่ที่หกสิบบาทเลยครับเอ่อตรงบริเวณหกสิบบาทถึงหกสิบน่าจะมีโอกาสทะลุได้เหมือนกันนะครับจะเป็นแนวต้านแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือซื้อแล้วถือไปก่อนครับ
รับ ต้าน อืม ค่ะ ค่ะ ก็นั้นก็แนะนำหุ้นเด่นในกลุ่มพลังงานกับปิโตรแล้วนะคะ
ครับ ครับ
สงสัยหุ้นตัวอินทัสที่เคยให้ไปนะคะ
กลับมาเล่นรอบ ครับ
ที่คุณวิกิตบอกว่าน่าจะเป้าหมายของเขาอยู่ที่พื้นฐาน แปดสิบ บาทใช่ไหมคะ เมื่อสัปดาห์
ครับใช่ครับนั่นคือเป็นภาพของตัวระยะยาว
แล้วภาพที่กำลังเคลื่อนไหวตอนนี้ทางด้านเทคนิคนะคะ
ในเชิงของตัวพื้นฐาน
ไม่ทราบว่าราคา
โอเค
หก
ในภาพระยะสั้นนะครับ
สิบสอง ค่ะ
จะขึ้นไป test บริเวณของตรงเอ่อหกสิบสี่นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ทำได้แค่
ค่ะ
หกสิบสาม บาทสลึงแค่นั้นเองในสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นคนเล่นรอบสั้นนะครับบริเวณนี้
ค่ะ
take profit ไปก่อนครับอ่อนตัวลงมานะครับ
ขายไปก่อนนะคะ
แนวรับบริเวณ หกสิบ เอ่อ ห้าสิบ ตังค์หรือว่า หกสิบเอ็ด บาท ค่อยมาซื้อใหม่ครับ
โอเค เพราะว่าตามอินทัชกับคุณวิกิตมาโดยตลอดนะคะ ค่ะ
อืม
ตัวเซ็ตนี่น่าจะกรอบขนาดไหนคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ
สัปดาห์นี้หมายถึงตัว
ตัวเซ็ต
index
ค่ะ index ค่ะ
ครับดัชนีนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ก็จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแนวรับนะครับ หนึ่งหนึ่งแปดห้า
ค่ะ
นะครับ ซึ่งผมให้น้ำหนักก็คือไม่หลุด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็โอกาสปรับตัวขึ้นไปก็คือรอบนี้ทะลุ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แนวต้านที่มองเบื้องต้น หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม จุดครับ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้
ก็เหลือไว้ทำการอีกแค่ สองสาม วันเอง
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับก็ไปรอลุ้นใหม่อาทิตย์หน้าเลยครับ ไอ้ตัวบริเวณ
อ๋อ
หนึ่งพันสองร้อย ที่ว่า
<laughs> เพราะตอนนี้กลางสัปดาห์แต่ว่าอย่าให้หล่นต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ใช่ไหมคะ แนวรับที่มอง
ใช่ครับถ้าหลุดต่ำกว่านั้นก็ก็คงจะต้องมีภาพของการแกว่งออกข้างๆครับ ซื้อไปก็อึดอัด
ค่ะ
นะครับก็เอาเป็นว่ารอจังหวะแล้วกัน
ค่ะ
แล้วค่อยมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับ
คุณ คุณวิกิตได้ตามหุ้น ซี พี เอฟ ไหมคะ หล่นหนักสลบไปเลยนะ
เอ่อ ซีพีเอฟ
ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
ครับ ครับก็ลงมา
<laughs> ค่ะ
test ตรงแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันพอดี
ค่ะอ๋อ
นะครับ บริเวณสามสิบห้า บาทนะครับ
ค่ะ
ถามว่าแนวโน้มแบบนี้ราคาหุ้นผมคิดว่าจะซึมต่อไปสักระยะหนึ่ง
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับ ก็คือซื้อไปแล้วอาจจะอึดอัดนิดนึง ไม่ค่อยได้ขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ ประเด็นด้านลบเนี่ยผมคิดว่าตลาดคาดจะเกินไปกับกำไรที่จะออกมาใน คิว ที่สอง
ไม่ได้ตามคาด
พอปกติใช่ปกติมันจะเป็น high season นะครับ
โอ้ เจ๊งเลยเนาะ
แต่พอเผอิญว่าออกมาแล้วมันผิดหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า preview ออกมาหรือว่ามีการไปพบผู้บริหารแล้วเนี่ยเขาให้ข้อมูลที่ออกมาเป็นด้านลบนะครับนักวิเคราะห์ที่ไป visit กลับมาก็คงจะมีการปรับลดประมาณการ target price ลง คาดการกำไรลงนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นผลกระทบเชิงลบนะครับ
อืม
กับราคาหุ้นของตัว ซี พี เอฟ
ค่ะ
ในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ วันนี้ค่อนข้างหนักนะคะสำหรับหุ้น ซี พี เอฟ ที่ผลประกอบการไม่ได้เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์มองนะคะ คุณผู้ชม
คือจริงๆผมมองว่าตลาดนี่มีการเข้าไปซื้อเก็งกำไรผลประกอบการในจุดที่สองเอาไว้กันเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าปกติมันจะดีที่สุดนะครับ
อืมอืม อ
แต่พือเอิญพอออกมาแล้วค่อนข้างที่จะผิดหวังเนี่ยนะครับ
ม
ตลาดก็เลยอาจจะมีแรงขายทำกำไรลงมาระยะสั้น แต่ก็อย่าเพิ่งไปนิ่งนอนใจครับ
ค่ะ
ผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้บริหารผู้บริหารมักจะให้ตัวเลขที่แบบต่ำๆ conservative เอาไว้อยู่แล้ว
อ๋อ ไม่ช่วยกันนะ
นะครับพอออกมาแล้วก็กลายเป็นว่ามีเซอร์ไพรส์ดีกว่าคาดนะครับ
<laughs> ค่ะค่ะ ซี พี เอฟ นี่ลงไปต่ำสุดในวันนี้ก็คือ สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทห้าสิบตังค์
ห้าสิบ ตังค์นะคะ
นะครับใกล้แนวรับพอดีเลย
ขึ้นสูงสุด สามสิบ บาทบาท หายไปสาม
ใช่ครับ
บาทนะคะ อืม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะตามหุ้นของคุณวิกิตกันต่อนะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันหรือเปล่า หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม จุดวันพุธหน้า
ครับ ก็ได้เจอกันครับ ผมคิดว่าน่าจะได้เห็นแล้วก็อย่าลืมครับ
<laughs>
ขึ้นมารอบนี้มีกำไร
ขาย
นะครับ ขายขายครับสำหรับเดือนกรกฎาคม ผมยังคิดว่าเป็นจังหวะในการ
ค่ะ ค่ะ
ลดพอร์ต
ค่ะ อย่างงกกันเนาะ
ครับผม
<laughs> ได้บางท่านบอกจะรอเอากันแบบแน่นๆสักพันสามร้อยจุดอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืมครับ ก็ใกล้แล้วครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ได้ขอบคุณมากนะคะ คุณวิกิจค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะจริงๆแล้วใน